วิธีการบูชาสำหรับผู้ที่เริ่มบูชาพระพิฆเนศเป็นครั้งแรก ควรเริ่มบูชาในวันอังคารหรือวันพฤหัสบดีเพื่อเป็นการถวายตัว เป็นผู้ศรัทธาหรือขอเป็นลูกศิษย์ของพระพิฆเนศ และหลังจากที่ถวายตัวแล้วก็สามารถสักการะบูชาเป็นปกติได้ ทุกวันโดยไม่เกี่ยงเวลา จะเป็นฤกษ์ยามใดก็ได้ถือเป็นมงคลทั้งสิ้น การให้อภัยทาน หรือชำระจิตใจเป็นอันดับแรก การชำระจิตใจให้สะอาดถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก่อนบูชา เพราะจิตใจที่สะอาด จะเป็นจิตที่มีพลังกล้าแข็ง ทำให้บูชาอย่างได้ผล ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญและมีความใกล้เคียงกับพระพุทธศาสนามาก ซึ่งในพระพุทธศาสนานั้นก่อนจะทำบุญใดๆก็จะมีการอาราธนาศีลห้าก่อน เหมือนการซักผ้าให้สะสะอาดก่อนการย้อมผ้า ในความเชื่อของฮินดูก็เช่นกัน ต้องมีการให้อภัยกับทุกสิ่ง ทุกคนที่ได้ทำไม่ดีกับเราในวันบูชา ให้จิตใจสะอาดและมีความผ่อนคลายมากที่สุด สอง ชำระล้างร่างกายให้สะอาด และแต่งกายด้วยผ้าสะอาดสีสดใส เมื่อชำระร่างชำระภายในแล้วก็ชำระภายนอกด้วย คือเมื่อใจสบายแล้วกายก็สบายตาม ต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด เพราะการบูชาพระพิฆเนศถือเป็นพิธีกรรมที่สำคัญของชีวิตสำหรับผู้ที่มีความศรัทธา เมื่อชำระร่างกายแล้วแต่งกายด้วยผ้าสะอาดที่สดใสแล้ว ก็จะแสดงถึงจิตที่เบิกบานมีความสุข